จะจบยังไง ซาบีอาจบอกลาบาร์เซโลนาก่อนเวลา ก่อนชมคลิป รบกวน กดไลค์ กดแชร์ คลิปนี้ให้กับพวกเราด้วยนะครับ จะจบยังไง ซาบีอาจบอกลาบาร์เซโลนาก่อนเวลา เฮดโค้ชของบาร์เซโลนา ซาบี แอร์นานเดซ ถูกสอบถามวันนี้เกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่เขาจะลาออกจากตำแหน่งก่อนเวลาที่กำหนดในช่วงซัมเมอร์นี้ ข่าวเกี่ยวกับอนาคตของซาบีได้กลายเป็นหัวข้อสำคัญ และถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในคาตาลุญญามาหลายสัปดาห์แล้ว ภายหลังจากที่เขาประกาศว่าจะออกจากตำแหน่งหลังจบฤดูกาลนี้ สื่อได้คาดการณ์ว่าซาบีอาจจะออกจากบาร์เซโลนาก่อนเวลาที่กำหนด โดยเฉพาะหลังจากผลเสมอ 3-3 กับกรานาดาในลาลีกาทำให้ผู้สนับสนุนบางส่วนเรียกร้องให้ประธานโจอัน ลาปอต้าทำการเปลี่ยนแปลงทันที จากนั้นมีข้อเสนอว่าราฟา มาเกส ผู้จัดการทีมบาร์เซโลนาอัตเลติก อาจรับหน้าที่คุมทีมชุดใหญ่ชั่วคราวจนถึงช่วงซัมเมอร์ ซาบีในการสัมภาษณ์กับสื่อได้พยายามลดน้ำหนักของข่าวลือเหล่านี้ โดยยืนยันว่าเขายังได้รับการสนับสนุนเต็มที่จากผู้บริหารของสโมสรในคาตาลุญญา ซาบียืนยันว่า ฉันจะอยู่ต่อจนถึงสิ้นฤดูกาลหรือไม่ ฉันมองโลกในแง่ดีเสมอ ไม่เช่นนั้น ฉันคงไม่อยู่ที่นี่ เกมกับกรานาดาเป็นเพียงอุบัติเหตุ มีเกมสำคัญสำคัญกำลังจะมาถึงและฉันเชื่อว่าเราจะเห็นการตอบสนองที่ดีจากทีม ฉันมีความเชื่อมั่นเต็มร้อยจากประธานเดโก้และผู้เล่น แม้ว่านั่นจะไม่หมายความว่าเราจะชนะแชมเปี้ยนลีกก็ตาม แต่เรามุ่งมั่นจะทำผลงานให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ แม้จะมีความไม่แน่นอนและความตึงเครียดเกี่ยวกับอนาคตของเขา ซาบี ได้ยืนกรานว่าเขายังมุ่งมั่นที่จะนำทีมต่อไป และพาบาร์เซโลนาสู่ความสำเร็จในช่วงที่เหลือของฤดูกาล การสนับสนุนจากภายในสโมสร และความรักที่เขามีต่อสโมสรนี้ดูเหมือนจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เขายังคงอยู่ต่อ ในขณะเดียวกัน ความคาดหวังและการเรียกร้องจากแฟนบอลก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนต่างจับตามองว่าสถานการณ์นี้จะพัฒนาไปอย่างไร และซาบีจะสามารถนำพาทีมไปสู่ชัยชนะได้หรือไม่ แม้จะอยู่ในช่วงเวลาที่ท้าทาย แต่ซาบีและทีมงานของเขายังคงมุ่งมั่นที่จะทำผลงานให้ดีที่สุด และทำให้แฟนบอลภาคภูมิใจ ด้วยความกดดันจากผลการแข่งขันล่าสุด และความคาดหวังสูงจากแฟนซาบี แอร์นานเดซกำลังเผชิญหน้ากับช่วงเวลาสำคัญในอาชีพการคุมทีมของเขาที่บาร์เซโลนา แม้จะมีการพูดคุยกันอย่างกว้างขวางเกี่ยวกับอนาคตของเขา และการเปลี่ยนแปลงที่เป็นไปได้ในตำแหน่งผู้จัดการทีม แต่ซาบีได้รับการยืนยันว่าเขายังคงเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดในการนำทีมชุดนี้ไปสู่ชัยชนะในอนาคต การแสดงความมั่นใจของเขาไม่เพียงแต่ส่งสัญญาณถึงความมุ่งมั่นของเขาต่อสโมสรเท่านั้น แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นที่เขามีในทีมของเขา และเส้นทางที่พวกเขากำลังเดินต่อไป ในช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงและความไม่แน่นอน การสนับสนุนจากผู้บริหารสโมสร และความภักดีจากแฟนๆ เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้ซาบีและทีมของเขาสามารถนำพาบาร์เซโลนาผ่านพ้นช่วงเวลาที่ท้าทายนี้ไปได้ ในขณะที่ราฟา มาเกต อาจเตรียมพร้อมสำหรับการเป็นตัวเลือกชั่วคราว แต่ความมุ่งมั่นและแนวทางการทำงานของซาบีนั้น ชัดเจนว่าเขาต้องการนำทีมไปสู่ความสำเร็จในฐานะเฮดโค้ช ซาบี แอร์นานเดซยืนยันว่า ไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร เขาและทีมของเขาจะทุ่มเทให้กับการแข่งขัน และแสดงให้เห็นถึงความสามารถที่แท้จริงของพวกเขาในสนาม แม้ว่าจะมีการพูดคุยและคาดการณ์มากมายเกี่ยวกับอนาคตของเขา แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือความมุ่งมั่นของเขาต่อบาร์เซโลนาและความปรารถนาที่จะเห็นสโมสรนี้ประสบความสำเร็จ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ